ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องของเรากันอีกครั้งครับวันนี้ผมมีคลิปเกี่ยวกับ iPhone 6 นะครับ iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับว่าปีนี้ผ่านมา 5 ปีแล้ว iPhone 6 แล้วก็ 6 Plus เนี่ยยังน่าซื้อมาใช้อยู่ไหมนะครับคลิปนี้ผมจะพูดโดยละเอียดนะครับก็คือจะพูดเกี่ยวกับ iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus เนี่ยว่ามันมีข้อเสียหรือว่าข้อดีอย่างไรบ้างนะครับแล้วมันยังสามารถที่จะซื้อมาใช้ได้ไหมนะครับในปี 2019 นี้นะครับก่อนอื่นนะครับผมจะพูดถึงในส่วนของสเปคให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับในตอนท้ายแล้วผมถึงจะพูดสรุปนะครับว่าน่าซื้อมาใช้ไหมนะครับ iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus เนี่ยออกมาเมื่อปี 2557 นะครับก็คือออกมาพร้อมกันหลังจาก iPhone 5s ออกมาแล้วนะครับถึงมี iPhone 6 ออกมานะครับ iPhone 6 เป็น body รุ่นแรกเลยนะครับที่เปลี่ยนจาก 5 แล้วก็ 5s นะครับพอ iPhone 6 เนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็คือ iPhone 6 อยู่ที่ 4.7 นิ้ว iPhone 6 Plus เนี่ยจะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับทั้งคู่นะครับออกมาเมื่อปี 2557 นะครับคือมี body ที่ต่างจาก iPhone 5s นะครับซึ่งสร้างความฮือฮามากในตอนนั้นแล้วก็ขายดีมากนะครับสำหรับ iPhone 6 นะครับ iPhone 6 ตอนนี้มีอยู่ 3 สีให้เราเลือกนะครับทั้ง iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus เลยนะครับก็จะมีอยู่ 3 สีให้เราเลือกนะครับณปัจจุบันเลยนะครับจอภาพอย่างที่ผมบอกนะครับ iPhone 6 แล้วก็ 6 Plus นะครับ iPhone 6 อยู่ที่ 4.7 นิ้วนะครับ iPhone 6 Plus อยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับ กล้องหลังมีความละเอียดเท่ากันเลยที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับผม ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยก็คือมีความละเอียดเพียงแค่ 1.2 ล้านนะครับ ทั้ง 6 แล้วก็ 6 Plus เลยนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้มีระบบสแกนลายนิ้วมือเหมือนกันนะครับ ทั้ง 2 รุ่นใช้ CPU เป็น Apple A8 นะครับ ในส่วนของความจุในเว็บของ Apple แจ้งไว้ตอนนี้คือมีอยู่ที่ 16 กิก 32 กิก แล้วก็ 64 กิกสำหรับ iPhone 6 นะครับ ส่วน iPhone 6 Plus จะมีอยู่ที่ 16 แล้วก็ 64 กิกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หาซื้อได้ยากพอสมควรนะครับสำหรับ iPhone 6 Plus แล้วก็ iPhone 6 เพราะว่าไม่ผลิตแล้วนะครับ มาดูจอภาพกันนะครับ จอภาพของทั้ง 2 รุ่นเป็นจอภาพแบบ Retina HD นะครับ เป็นจอภาพแบบ Multi Touch Wide Screen นะครับ แบบ LCD ขนาด 4.7 นิ้วสำหรับ iPhone 6 นะครับ และมีขนาด 5.5 นิ้วสำหรับ iPhone 6 Plus นะครับ พร้อมเทคโนโลยี IPS นะครับ ความละเอียดของ iPhone 6 อยู่ที่ 1334 x 750 พิกเซลที่ 326 ppi นะครับ แต่ว่า iPhone 6 Plus ความละเอียดของเขาจะอยู่ที่ Full HD นะครับ คือ 1920 x 1080p พิกเซลที่ 401 ppi นะครับ ขนาดและน้ำหนักนะครับ ความสูงก็คือ iPhone 6 จะเล็กกว่า iPhone 6 Plus อยู่แล้วนะครับ ทั้งความสูง ความกว้าง ความหนานะครับ น้ำหนักก็ iPhone 6 จะเบากว่า iPhone 6 Plus อยู่แล้วนะครับผม มาดูในส่วนของกล้องหลังกันบ้างนะครับ ความละเอียดของกล้องอย่างที่บอกคือทั้ง 2 รุ่นมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ ถึงแม้หน้าจอจะต่างกันแต่ความละเอียดของกล้องเท่ากันนะครับ มีรูรับแสงขนาด f เท่ากับ 2.2 ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ แต่ว่า iPhone 6 Plus เนี่ยเขาจะมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Optical เข้ามาให้นะครับ แต่ iPhone 6 ไม่มีนะครับ ทั้ง 2 รุ่นซูมดิจิตอลได้สูงสุด 5 เท่านะครับ ทั้ง iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus มีแฟลชแบบ Two Tone ทั้ง 2 รุ่นนะครับ การบันทึกวิดีโอนะครับของกล้องหลังก็คือสามารถบันทึกวิดีโอระดับ HD นะครับ 1080p ที่ 30 แล้วก็ 60 fps ได้ทั้ง iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus นะครับ ซูมดิจิตอลได้สูงสุด 3 เท่าเท่ากันนะครับ วิดีโอ slow motion ที่ 120 แล้วก็ 240 fps นะครับ กล้องหน้านะครับเป็นกล้องแบบ FaceTime HD นะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่มีความละเอียดเพียงแค่ 1.2 ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับ ก็คือมีความละเอียดน้อยมากนะครับ รูรับแสงมีขนาด f เท่ากับ 2.2 ทั้ง 2 รุ่นนะครับ สเปคที่ผมกล่าวมาคือเป็นสเปคคร่าวๆของ iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus นะครับ ซึ่งในปี 2019 นี้ก็คือคงจะไม่เพียงพอในการที่จะใช้งานนะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานทั่วไปได้ไหมก็สามารถใช้งานทั่วไปได้นะครับ จากที่ผมใช้ iPhone 6 มาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็คือผมใช้ iPhone 6 อยู่ประมาณ 2 ปีกว่านะครับ ปัญหาที่ผมพบเลยก็คือ 1 นะครับ ก็คือการทัชสกรีนพอนานๆเข้านะครับ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พออัพ iOS ที่มันสูงขึ้น ก็จะมีความหน่วงที่สูงมากนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเขาจะใช้งานได้ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับสำหรับ iPhone 6 แล้วปัญหาอย่างหนึ่งเลยที่ผมเจอกับตัวเองนะครับ ก็คือวันนั้นผมเอาโทรศัพท์ใส่กางเกงนะครับกระเป๋ากางเกงแล้วก็เผลอนั่งไปนะครับ ปรากฏว่านะครับ iPhone 6 ของผมเครื่องงอซะงั้นนะครับ ก็คือจองอดังรูปเลยนะครับ ไม่คิดเลยนะครับว่าโทรศัพท์มือถือราคา 20,000 กว่า มันจะงอได้ง่ายขนาดนั้นนะครับสำหรับ iPhone 6 เลยนะครับ ปัญหาต่อมาอีกอย่างหนึ่งนะครับในปีนี้ก็คือถ้าอัพเป็น iOS ที่สูงๆแล้วนะครับ การเล่นเกมหรือว่าหลายๆ อย่างการทัชสกรีนการใช้งานของแบตเตอรี่ หรือว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยคือประสิทธิภาพของเขาตอนนี้คือมันด้อยลงมากนะครับ ก็คือมันเทียบกับ iPhone 6s หรือว่า iPhone 6s Plus เนี่ยซึ่งมีความแตกต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยต่างกันเยอะมากนะครับสำหรับ iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus นะครับ ทีนี้ผมจะขอเสนอในส่วนของโปรล่าสุดให้ทุกท่านได้ชมนะครับเผื่อท่านไหนอยากจะซื้อ iPhone 6 นะครับ ตอนนี้ True มีแค่ iPhone 6 ให้ท่านเลือกนะครับ แล้วก็มีเพียงแค่ความจุ 32 กิกเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเพียงแค่สีเดียวนะครับ ก็คือสีทองนะครับ ราคาเครื่องเปล่าเขาเขียนไว้ที่ 10,000 กับ 500 บาทนะครับ แต่ว่าโปรนี้เป็นโปรย้ายค่ายนะครับ ผมขอยกมาแค่โปรเดียวนะครับ ก็คือโปรย้ายค่ายนะครับ จะมี 3 แพ็กเกจที่ผมนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ก็คือโปรแรกเดือนละ 899 บาทนะครับ ตัวนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 1,500 บาทนะครับ แล้วก็จ่ายล่วงหน้ารายเดือนอีก 4,000 บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องคือ 5,500 บาทนะครับ ราคาก็ถือว่าพอรับได้นะครับในราคา 5,500 บาทนะครับ แล้วก็ใช้เน็ตรายเดือนเดือนละ 899 บาทนะครับ ลบไปเดือนละ 400 ก็จะเหลือจ่ายเพียงแค่เดือนละ 499 บาทนะครับสำหรับโปรเดือนละ 899 บาทตัวนี้นะครับโปรถัดมานะครับก็คือจะเป็นเดือนละ 699 บาทนะครับ ตัวนี้เราซื้อเครื่องได้ราคา 6,900 บาทนะครับพร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก 2,000 บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องคือ 6,900 บาทนะครับสำหรับโปร 699 บาท ซึ่งได้ใช้เน็ตทั้งหมด 16 กิกนะครับโปรต่อมาคือเดือนละ 599 บาทนะครับตัวนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 4,900 บาทเช่นกันนะครับแล้วก็มีค่าบริการล่วงหน้าอีก 2,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องคือ 6,900 บาทนะครับจ่ายเท่ากันเลยนะครับกับโปรเดือนละ 699 บาทนะครับสำหรับ iPhone 6 ความจุ 32 กิกนะครับซึ่งตอนนี้มีเพียงความจุเดียวแล้วก็มีเพียงสีเดียวให้เราเลือกที่ True Move H นะครับซึ่งเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับท่านไหนอยากจะซื้อ iPhone มาใช้นะครับ iPhone 6 ใช้งานแค่ทั่วไปเล่น LINE เล่นเฟซดู YouTube ดูหนังเนี่ยก็พอจะรับได้นะครับพอจะเล่นได้นะครับก็ไม่ถึงกับว่าน่าเกลียดอะไรมากมายถ้าเราจะซื้อมาใช้นะครับก็คือเริ่มต้นที่ 1,500 บาทแล้วก็ล่วงหน้าอีก 4,000 ก็จ่ายเพียงแค่ 5,500 บาท แล้วก็ได้ iPhone มาใช้นะครับมีคุณสมบัติคร่าวๆอย่างที่ผมสรุปมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับก็คือเป็นสเปคคร่าวๆของเขาเลยนะครับมาถึงช่วงท้ายนะครับของ iPhone 6 คลิปนี้ผมจะไม่พูดเยอะนะครับผมจะพูดแค่อย่างที่ผมพูดไปคือมีสเปคอย่างไรแล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานไหมในปี 2019 นะครับก็คือรวมๆแล้วนะครับถ้าท่านอยากจะซื้อ iPhone จริงๆนะครับผมแนะนำเป็น iPhone 6s ขึ้นมานะครับเพราะว่าเจ้าตัว iPhone 6 เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าชิปการประมวลผลของเขาหรือว่าแบตเตอรี่ของเขาหรือว่าการทัชสกรีนการเล่นเกมอะไรต่างๆของเขาเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่พอใช้งานได้เท่านั้นนะครับสำหรับจะซื้อมาเล่นเกมหรือจะมาทำอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหน่วงแล้วก็ใช้งานได้ช้ามากนะครับสำหรับปัจจุบันนะครับซึ่งผมก็มีใช้ iPhone 6 อยู่เหมือนกันนะครับอีกเครื่องหนึ่งของผมนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องของเขาเนี่ยกล้องหน้ามีความละเอียดเพียงแค่ 1.2 ล้านเนี่ยก็คือมันไม่เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการถ่ายรูปนะครับกล้องหลัง 8 ล้านเนี่ยก็พอรับได้นะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมทำขึ้นมาให้กับบางท่านที่ถามว่า iPhone 6 เป็นยังไงบ้าง iPhone 6 Plus เป็นยังไงบ้างนะครับผมจึงได้สรุปแบบรวมๆให้ท่านจากประสบการณ์ใช้งานจริงของผมนะครับที่ผมใช้ iPhone 6 มานะครับก็คือสรุปข้อเสียของเขาเลยละกัน1คือณปัจจุบันเครื่องช้าไปมากแล้วนะครับ2ก็คือมีแรมเพียงแค่1กิกก็คือช้านะครับ3นะครับก็คือกล้องของเขาเนี่ย ความละเอียดของเขากล้องหน้าเนี่ยไม่เพียงพอแล้วนะครับเพราะมีความละเอียดเพียงแค่ 1.2 ล้านนะครับแล้วก็การใช้งานโดยรวมก็ถือว่าหน่วงนะครับแล้วก็ต่างจาก iPhone 6s iPhone 6s Plus มากนะครับถ้าท่านอยากจะซื้อ iPhone จริงๆนะครับแนะนำอย่างที่ผมพูดไปคือแนะนำเป็น 6s ขึ้นไปนะครับเป็น 6s 6s Plus ยิ่งดีนะครับโอเคนะครับสรุปสุดท้ายให้ทุกท่านได้เข้าใจแล้วนะครับทั้งข้อดีข้อเสียแล้วก็โปรโมชั่นของเขานะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของผมนะครับขอบคุณทุกท่านที่แชร์ขอบคุณทุกท่านที่ไลค์นะครับฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ